โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู Forza สามห้าศูนย์ ของพี่ฟิล์มนะครับ อันนี้เพิ่งไปเพิ่มอะไหล่มานะครับ เป็นชิ้นงานคาร์บอนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโช้คหลังในตอนนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนะ ด้านหน้านะครับ จะเป็นกระจกปลายแฮนด์ อันนี้น่าจะเป็นอันเดิมนะครับ ที่ใส่มาตอนนั้น แล้วก็อุดกระจกเป็นไทเทเนียมนะครับ สีฟ้า ตัวนี้กระจกปลายแฮนด์น่าจะทรงคล้ายๆพวก ซี อาร์ จี นะครับอันนี้ นี่ครับ ชิ้นคาร์บอนข้างบนนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูข้างบนกันต่อนะครับ ก็เป็นชิ้นคาร์บอนนะครับ อันเดิมที่พี่เขาเปลี่ยนมา เป็นแบบหุ้มนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นที่ยึดชิลแบบ ซี เอ็น ซี นะครับ บางคนหน้าก็ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ J-Max นี่ครับจะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลนะครับ ที่ว่าพี่ฟิล์มไปเปลี่ยนมา สวยงามเลยครับ เป็นคอนโซลแล้วก็ตัวบังลมด้านหน้านะครับ แล้วก็บังหม้อน้ำข้างหน้า อยู่ลึกนะครับเนี่ย ไฟน่าจะส่องไม่ถึงด้วย ล้อจะเป็น เอฟ วัน Project เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ทรงจะคล้ายๆกับล้อ Marchesini นะครับ อันนี้เหมือนตัว เอ็ม เจ็ด อาร์ นะครับ อาจจะเป็นวงเล็กกว่า ท่อก็จะเป็น เอส ซี Moto นะครับ ตัวเดิม เป็นสีไทเทเนียมแบบด้านนะครับ อันนี้รอยเชื่อมเนียนๆนะครับ สวิงอาร์มกึ่งสวยๆนะครับ แล้วก็นี่ครับทีเด็ดตัวใหม่เลย จะเป็นในส่วนของโช้คหลังในตอนนะครับ อันนี้ ราคาตัวเมีย <laughs> มือมือหนึ่งห้าหมื่นนะครับ แต่ว่ามือสองจะเป็นสามพันกว่าบาทครับ พี่เขาว่าเพราะว่าเป็นราคาตัวเมีย <laughs> <laughs> เป็นในตอนนะครับ โอ้โห แบบตรงรุ่นเลยนะครับอันนี้ เป็นสปริงสี ในตอนนะ เป็นสีฟ้าเนาะ น่าจะเป็นสีฟ้านะครับเขาเรียกอะไร ฟ้าในตอน โอ้โห สวยงามมากนะครับงาน ใครอยากสุดก็จะมี โชวานะครับ แล้วก็จะเป็นในตอนนะครับ ที่เขาเพิ่ง ทำออกมานะครับอันนี้ แล้วก็ตัวกรองก็หุ้มมาเหมือนกันครับอันนี้ เป็นคาร์บอนนะครับอันนี้ ตรงแข้งก็หุ้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็โลโก้ Honda จะเป็นสีน้ำเงินนะครับทำมา ฝาครอบก็ทำสีนะครับ เป็นแบบ ดำออกมุกนะครับอันนี้ ยางเป็นเพียรี่สายฟ้านะ โอเค เบาะเป็นเบาะเอกนาทองนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับอันนี้ ก็คือไปเปลี่ยนเพิ่มมานะครับ ประมาณนี้นะครับ รถพี่ฟิล์มเพิ่งไปใส่อะไรเพิ่มมานะครับ